You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back.
สวัสดีครับหมูนะครับ อยู่กับช่องหมู HM IT นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ครับ เป็นราคาที่สเปคแบบเบาๆ ราคาประหยัดมาแนะนำเพิ่งเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้เองครับ จะเป็นตัว Galaxy A ศูนย์ สาม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่นน้องใหม่ที่ราคาประหยัดมากๆครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่ามีอะไรให้บ้างสำหรับรุ่น Galaxy A ศูนย์ สาม นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้มาเดี๋ยวผมแกะให้ลูกค้าดูเลยว่า ในกล่องมีอะไรบ้าง เปิดมาจะเป็นตัวเครื่องก่อนอันดับแรกที่เราเห็นนะครับ ตัวเครื่องที่ได้มาจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ อ่าดูแบตเตอรี่กล้องนะครับ อ่า ด้านหลังจะมีกล้องถึงสองตัวนะครับ อ่าอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีทั้งอะแดปเตอร์นะครับ สายชาร์จนะครับ หูฟังรุ่นนี้ไม่มีให้นะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่อง นะครับ หน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ มีกล้องด้านหน้าเป็นทรงหยดน้ำเนาะ นี่จะเป็นทรงหยดน้ำแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีกล้องให้สองตัว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง สำหรับรุ่น เอ ศูนย์ สาม รุ่นนี้นะครับ ให้หน้าจอมาขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ ประเภทของจอจะเป็นแบบหยดน้ำเนาะแบบนี้เลยครับ ใช้งานง่ายเหมือนหยดน้ำนั่นเองนะครับ ตัวหน้าจอให้ความละเอียดเป็นระบบ อ่า เอช ดี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ส่วนตัวเครื่องมีน้ำหนักที่เบาๆมากๆครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมประมาณนี้นะครับ ตัวกล้องด้านหลัง เรามาดูที่ตัวกล้อง ด้านหลังจะมีความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านหนึ่งเป็นเลนส์หลักนะ แล้วก็จะมีเลนส์ วัดระยะนะครับ ไว้ถ่ายสำหรับ portrait นะหน้าชัดหลังเบลอ ตัวนี้อีก สอง ล้านนะ ถ่ายภาพชัดแน่นอน แล้วก็กล้องหน้าให้ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับ ไว้ถ่ายวิดีโอถ่ายเซลฟี่ได้ เดี๋ยวฟังก์ชันกล้องมันมีอะไรบ้างไปดูครับ เข้ามาที่ตัวกล้อง ส่วนตัวกล้องเราจะเจอให้เลือกสองเลนอย่างที่บอกเลย จะมีเลนส์ ultra อ่าเลนหลักกับเลนถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ หรือเป็นเลนซูมนั่นเอง แบบนี้ แล้วก็มีให้เลือกโหมด Portrait ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ เลือกความเบลอได้สูงสุดอยู่ที่ถึงเจ็ดระดับความเบลอ นะครับ แล้วก็เบลอระดับกลางๆได้ ถ่ายวิดีโอ โหมดของวิดีโอสามารถเลือก frame rate ได้ถึง สามสิบ frame rate เป็น Full เอช ดี นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ แล้วก็มีให้เลือกใช้ มันจะเป็นโหมด Pro Panorama หรือโหมดถ่ายอาหาร ถ่ายกลางคืน หรือ Hyperlapse ก็ได้นะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดถึง ห้า ล้านพิกเซล เซลฟี่ได้แน่นอนเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนชัดแน่นอน ตัว เอ ศูนย์ สาม เรามาดูว่าฟังก์ชัน Performance การใช้งานเป็นยังไงบ้าง หน้าจอ หกจุดห้า แล้ว ตัวนี้ยังให้ชิปเซ็ตเป็นตัวใหม่นะครับ Unisoc นะครับ ที หกศูนย์หก เป็นรุ่นใหม่เลย แล้วก็ให้ความเร็วในการประมวลผลคือ แรมได้มาถึง สี่ กิกนะครับ แล้วก็หน่วยความจำภายในให้ถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ และยังสามารถเพิ่ม Memory Card ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับสำหรับตัวนี้ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และยังรองรับการชาร์จได้ด้วยค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ก็จะแถมมาให้พร้อมกับสายชาร์จให้ด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้ตลอดยาวๆ คุ้มค่ากับราคาที่แบบถูกมากๆครับ ตัวนี้เปิดตัวมาประมาณ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้น หาซื้อได้นะครับ ตามร้านตัวแทนจำหน่าย หรือตามเครือข่ายโอเปอเรเตอร์ต่างๆ เขามีส่วนลดตามแพ็กเกจให้อาจจะจ่ายเพียงแค่พันสองพันเท่านั้นเองครับ
It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you